หลังจากใช้ SAP Business One นะคะ ลดความซ้ำซ้อนไปได้ดีมากนะคะ แล้วก็ให้ความมั่นใจของผู้บริหารได้ว่าข้อมูลถูกต้องและทันเวลาค่ะ สวัสดีค่ะ ศิลปศรปัตตะนะคะ ผู้อำนวยการสายบัญชีและการเงินบริษัท A&C Cosmetic จำกัดค่ะ บริษัทของเรานะคะก็เป็นบริษัทที่จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ความงามนะคะ เครื่องสำอาง ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวนะคะ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศค่ะ ภายใต้เครื่องหมายการค้าและการผลิตของบริษัท ReX Product จำกัดนะคะ ซึ่งก็เป็นบริษัทแม่ของเราค่ะ บริษัทดำเนินธุรกิจมาประมาณ 25 ปีแล้วนะคะ ภายใต้แบรนด์ AR Caviar Civic แล้วก็ Elisa Helena ค่ะ หลักๆของบริษัทนะคะก็จะเน้นเรื่องของการตลาดและการขายนะคะ ซึ่งลักษณะการขายของบริษัทเนี่ยก็จะแบ่งลูกค้าออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกคือ traditional trade นะคะ แล้วก็กลุ่มที่ 2 เป็น modern trade ค่ะ เราเติบโตมาจากกลุ่มลูกค้าที่เป็น traditional trade นะคะ ซึ่งก็ทำมายาวนานนะคะ ลูกค้ากลุ่มนี้ก็จะเป็นลูกค้ากลุ่ม wholesale อะค่ะ ที่เราจะไปเสนอขายให้กับลูกค้าแบบถึงที่เลยนะคะ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศค่ะ ส่วนลูกค้ากลุ่มที่ 2 modern trade เนี่ยค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในช่วง 10 ปีย้อนหลังนี้นะคะ กลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้ก็จะเป็นร้านค้า retail ต่างๆ ค่ะ เช่นเซเว่นโลตัสวัตสันพวกนี้ค่ะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งที่เราเพิ่งเริ่มขึ้นมาก็จะเป็นการขายสินค้าแบบออนไลน์ค่ะ การขายหลักของบริษัทเนี่ยค่ะก็เน้นไปที่ช่องทาง traditional trade นะคะ ซึ่งเป็นการขายแบบนำเสนอขายให้กับลูกค้าโดยตรงนะคะ ซึ่งเราพบข้อผิดพลาดในเรื่องของการสื่อสารรหัสสินค้าผิด แล้วก็เรื่องของการสื่อสารตัวจำนวนสต็อกนะคะที่ไม่ถูกต้องให้กับลูกค้านะคะ ปัญหาก็คือว่าการทำงานแบบเดิมของเราเนี่ยค่ะก็คือให้เซลล์เนี่ยไปเปิดแคตตาล็อกให้ลูกค้าดูนะคะแล้วก็จดออเดอร์ในบิลมือนะคะแล้วก็ถ่ายรูปส่ง LINE เข้ากลุ่มมาที่ Back Office นะคะให้ Back Office เนี่ยทำการเปิดออเดอร์อีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็ส่งบิลให้กับลูกค้าพร้อมกับส่งของค่ะ ซึ่งปัญหาจุดนี้เนี่ยแหละค่ะทำให้เราทราบว่ามีการเขียนรหัสสินค้าผิดนะคะ หรือเซลล์เนี่ยก็ไปแจ้งขายสินค้าให้กับลูกค้าไป โดยที่อาจจะไม่ทราบจำนวนสต็อกที่แท้จริงนะคะทำให้ตรงนี้ค่ะเกิดการผิดพลาดในการขายสินค้าให้กับลูกค้าค่อนข้างบ่อยค่ะปัญหาถัดมาของเรานะคะก็คือเรื่องของการควบคุมราคาขายสินค้าแล้วก็ตัวราคาโปรโมชั่นนะคะที่อาจจะไม่สามารถควบคุมได้ในลูกค้าที่เป็นกลุ่มเดียวกันให้เป็นมาตรฐานเดียวกันนะคะเพราะว่าตัวโปรแกรมเดิมเนี่ยค่ะไม่สนับสนุนในเรื่องของการควบคุมราคาขายตรงนี้นะคะทำให้เราต้องใช้คนในการควบคุมราคาขายแทนค่ะโดยการสื่อสารราคาขายให้กับลูกค้าผ่านแคตตาล็อกนะคะแต่ว่าคนเนี่ยจะต้องมาคอยดูตรวจตาดูเอาเองอะค่ะว่าเซลล์เนี่ยแจ้งราคาขายลูกค้าตรงตามแคตตาล็อกหรือเปล่ารวมถึง การเปิดบิลเนี่ยค่ะตรงตามที่เสนอขายกับลูกค้าหรือเปล่านะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือตัวโปรโมชั่นนะคะ เนื่องจากเราเติบโตทางด้าน traditional trade นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย operation ของเราก็คือเราต้องมีการ trade marketing ให้กับลูกค้านะคะ ลักษณะการนำเสนอโปรโมชั่นตรงนี้ค่ะ ก็จะมีความหลากหลายให้กับกลุ่มลูกค้า ซึ่งเราไม่สามารถควบคุมตรงนั้นได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวโปรแกรมเดิมเนี่ยค่ะ ไม่สนับสนุนเรื่องของความหลากหลายของโปรโมชั่นด้วยค่ะ จากปัญหาที่เล่าไปเนี่ยค่ะ เราก็จะสรุปปัญหาออกมาได้เป็น 2 ข้อหลักๆนะคะ ก็คือเรื่องของการทำงานที่ซ้ำซ้อนนะคะ แล้วก็การทำงานมีข้อผิดพลาด ซึ่งตรงนี้เราให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาส่วนนี้นะคะ เพราะว่าเราเห็นแล้วว่าพนักงานของเราเนี่ยค่ะต้องใช้เวลาในการแก้ไขปัญหาตรงนี้กว่าจะถูกต้องเนี่ยค่ะ ก็กินระยะเวลามานานพอสมควรนะคะ บริษัทเนี่ยอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของบริษัท ReX Product จำกัดนะคะ ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของเราค่ะ ซึ่งก็มีเป้าหมายในระยะยาวนะคะ คือการเข้าตลาดหลักทรัพย์ค่ะ เราก็เลยมาสำรวจความพร้อมของบริษัท A&C เองนะคะ ว่าเราจะต้องทำอะไรได้บ้างนะคะ อย่างแรกก็คือการเพิ่มยอดขายนะคะ ให้เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด ซึ่งเราจะทำตรงนี้ไม่ได้เลยค่ะ ถ้าขั้นตอนการทำงานของเราซ้ำซ้อนแล้วก็มีข้อผิดพลาดนะคะ อย่างที่2ก็คือเรื่องของการปิดงบการเงินให้ทันระยะเวลาที่ตลาดหลักทรัพย์กำหนดไว้นะคะ อันนี้เราก็จะทำไม่ได้เหมือนกัน ถ้าการทำงานมันยังคงซ้ำซ้อนอยู่นะคะ แล้วก็ข้อผิดพลาดยังเกิดขึ้นเยอะอยู่ ก็จะทำให้เราสโคปเวลาไม่ได้เลยค่ะ ดังนั้นเราก็เลยต้องหาตัวโปรแกรมที่สนับสนุนระบบการขายค่ะ ควบคู่กับระบบการทำงานของบัญชีนะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็ได้ไปค้นหาข้อมูลโปรแกรมต่างๆนะคะ บวกกับโปรแกรมที่สามารถเข้ากับลักษณะธุรกิจของเราได้ จนได้ข้อสรุปแล้วอะค่ะว่าเราตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ก็คือใช้โปรแกรมช่วยขายเข้ามาเชื่อมโยงข้อมูลกับระบบ erp นะคะ ด้วยความมั่นใจในชื่อเสียงของโปรแกรมที่ใช้งานอยู่ทั่วโลกนะคะแล้วก็สอบถามกับเพื่อนๆในแวดวงแล้วเนี่ยเราก็ค่อนข้างมั่นใจว่าโปรแกรม SAP Business One เนี่ยค่ะจะเป็น Top of Mind ของเรา ที่บริษัทตัดสินใจเลือกใช้ทีม ndbs เนี่ยค่ะเพราะว่าประทับใจตั้งแต่ตอนเข้ามา demo นะคะทางทีมงานเนี่ยได้เอา pain point ของบริษัทไปทำการบ้านนะคะแล้วก็มานำเสนอให้เห็นภาพชัดเจนว่าเราจะใช้งานโปรแกรมแก้ไขตัว pain point ของบริษัทได้ยังไงบ้างนะคะรวมถึงทางทีมงานเนี่ยก็ได้มีการนำเสนอทีม consult นะคะแล้วก็ success case อะค่ะอันนี้ก็ยิ่งทำให้เราค่อนข้างมั่นใจได้ว่าทีม ndbs จะช่วยเราแก้ไขปัญหานะคะได้ในระยะเวลาที่กำหนดค่ะ หลังจากใช้ SAP Business One นะคะเรื่องแรกที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือตัวระบบสต็อกที่ real time มากขึ้นนะคะ สื่อสารให้กับพนักงานขายเนี่ยค่ะทราบอย่างชัดเจนเลยว่าณตอนนี้สต็อกสินค้าแต่ละตัวที่เสนอขายให้กับลูกค้าเนี่ยค่ะเหลืออยู่เท่าไหร่บ้างนะคะจากเดิมที่เราจะต้องใช้วิธีการโทรสอบถามกับหลังบ้านนะคะว่ามีสินค้าคงเหลืออยู่เท่าไหร่หรือบางทีอาจจะมีข้อผิดพลาดตรงนี้ก็แก้ไขปัญหานี้ได้อย่างชัดเจนค่ะถัดมาจะเป็นเรื่องของ Report นะคะซึ่งแต่ก่อนเนี่ยพนักงานขายของเราอาจจะยังไม่ทราบรายงานยอดขายที่เป็น Daily หรือว่า Weekly Monthly เลยนะคะในทันทีพอเราเปลี่ยนมาใช้ตัวโปรแกรม SAP Business One เนี่ยค่ะทำให้พนักงานขายเนี่ยค่ะทราบทันทีเลยว่า ตัวเองไปขายแล้วมียอดขายเท่าไหร่บ้างนะคะรวมถึงยอดขายที่ทำไปตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยค่ะสะสมแล้วเป็นเท่าไหร่นะคะตรงนี้ทำให้เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้พนักงานขายอะค่ะเขาวางแผนยอดขายให้สอดคล้องกับเป้าหมายได้ดียิ่งขึ้นนะคะรวมถึงผู้บริหารเองนะคะก็ใช้ประโยชน์จากรายงานยอดขายที่เร็วขึ้นตรงนี้ได้ในการตัดสินใจให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ตั้งแต่ทางผู้บริหารมีนโยบายเปลี่ยนแปลงระบบงานของบัญชีนะคะ ทางผู้บริหารเลือกระบบ SAP Business One มาใช้ในระบบของบริษัท การใช้ระบบของ SAP เนี่ยพี่ว่ามันสะดวกรวดเร็วทำให้สามารถดูระบบงานของบัญชี ได้ real time ได้ตลอดเวลา และการทำงานของเราเนี่ยเริ่มจะคล่องตัวค่ะ การดูข้อมูลหรือการทำเรื่องของงบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเริ่มพัฒนาแล้วก็เรามีความชำนาญในการทำระบบ SAP Business One มากขึ้นค่ะ
หลังจากการที่ได้ใช้ SAP Business One นะคะ ก็การข้อมูล interface จากฝ่ายขายเข้ามาที่ SAP ก็มีความแม่นยำมากขึ้น แล้วก็ทำให้การใช้งานของแต่ละฝ่ายงานก็รวดเร็วขึ้น ลดการทำงานน้อยลงค่ะ
สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการลดความซ้ำซ้อนในการทำงานนะคะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเห็นได้ค่อนข้างชัดเจน เพราะจากเดิมเนี่ยเราให้พนักงานขาย ส่งข้อมูลการขายนะคะ เข้ามาให้ระบบหลังบ้านเนี่ยค่ะบันทึกข้อมูลอีกทีนึง แต่พอเปลี่ยนแล้วเนี่ยก็คือมันถูก record ตั้งแต่การใช้งานโปรแกรมการขายหน้าบ้านเลยอะค่ะ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าลดความซ้ำซ้อนไปได้ดีมากนะคะ แล้วก็ให้ความมั่นใจของผู้บริหารได้ว่าข้อมูลถูกต้องและทันเวลาค่ะหลังจาก implement แล้วนะคะ ทีมงานของ ndbs เนี่ยค่ะก็ยังคงให้การ support บริษัทอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยส่งทีมมาดูแลแยกแต่ละสาเหตุของปัญหาเลยอะค่ะ ตรงนี้ทำให้เราค่อนข้างแน่ใจได้ว่าปัญหาที่เราพบนะคะ จะถูกแก้ไขโดยผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้านนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ใช้งานมาค่ะ ทุกปัญหาทางทีมงานของ ndbs สามารถช่วยแก้ไขปัญหาได้ทั้งหมดเลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือความประทับใจที่มีต่อทีมงานของ ndbs ค่ะ